สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนตาแมวคริสโซเวอรี่ประดับด้วยตาแมว 1 เม็ดและเพชรเกสร 60 เม็ดรวม 0.62 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 18K น้ำหนักรวม 7.36 กรัม ไซส์แหวน 54.5 ราคา 34,800 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนตาแมวเป็นตาแมวเนื้อแข็งนะครับหรือว่าเป็นตาแมวคริสโซเวอรี่ตาแมวมีด้วยกันหลายประเภทมากครับมีไม่ต่ำกว่า 10 ตระกูลและแยกย่อยไปอีกได้นะครับ มีทั้งเนื้อแข็งและเนื้ออ่อนครับส่วนมากตาแมวเนื้ออ่อนจะเป็นตาแมวที่ราคาไม่สูงมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันนะครับแต่เนื้ออ่อนบางประเภทก็มีราคาสูงครับถ้าเป็นพลอยหายากแต่ว่าถ้าเป็นพลอยเนื้อแข็งเป็นตาแมวเนื้อแข็งจะเป็นคริสโซโมลี่อย่างเม็ดนี้ครับ และต้องเป็นสีน้ำผึ้งเหมือนเม็ดนี้นะครับคือสีเหลืองแกมเขียวเล็กน้อยเป็นสีของน้ำผึ้งครับ เส้นสายของตาแมวสวยงามชัดเจนใช้ได้ครับ ส่วนงานเพชรให้มาเต็มหน้าแหวนมีทั้งหมด62ตัง60เม็ดเฉลี่ยเม็ดละตังนิดๆนะครับ ด้านในแหวนและก้นพลอยสวยงามดีหมดครับ แหวนวงนี้มากับไซส์ 54.5 สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกติครับ ประเมินราคาทำตามจริงช่างแจ้งมาเท่าไหร่จ่ายจริงเท่านั้นเมื่อเทียบหน้าแหวนกับขนาดใน10นะครับ ชุบไวโกได้แจ้งเข้ามาได้หมดครับเดี๋ยววัดขนาดให้ชมนะครับ ตาแมวคริสโซเบอรี่เป็นตาแมวที่มีมูลค่าสูงมากครับ วงนี้ผ่านการ cer lab ปากเปล่ามาแล้วว่าเป็นคริสโซเบอรี่แท้แน่นอนแต่พี่ๆไม่สบายใจยินดีออกใบ cer ให้ครับวงนี้ทำให้ฟรีแต่ว่าต้องรอนะครับใบ cer คือยังต่ำ 2-3 วันครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นพลอยตาแมวคริสโซเบอรี่แท้เพชรแท้เพชรธรรมชาติและงานตัวเรือนทองคำครับ ใช้งานเบื่อแล้วใส่เบื่อแล้วขายคืนได้เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้บทขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับเพชรและพลอยอยู่ครบสินค้าไม่บิดเบี้ยวมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับ ลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนครับราคาวงนี้เพียง 34,800 บาทขอมาจำเพียงแค่ 6,000 บาทจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับไปที่ JJ Mall เฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับส่งสินค้าซื้อวงเงินประกันคุ้มครองในการจัดส่งลูกชิ้นถึงมือแน่นอน 100% ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้าไม่ได้อยู่ประจำร้านนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ